นาละเวดับบดเวดับบลกดิดพะกอดิโกะดับบเว่ที่ะน้ายิเปาระทโว่าละเชือขอตั้มาเจอุตะนออาเวดาเชือขอเวดจิเคลนี้คือมลุยปอนุยชีขวบดอสตังขวชีคือเมืลุยปอนุยชีขวบดอสตังขวชีนี่หรอขอบละลนนูขอได้เริ่เพเจีเ้ว่าหนูเวดเคลอ นอจีตไคนี่ปัวเลอัมมาเจตานีอัมมีเลอนอทูนอนอทูอเวโอลือตาลอนี่เลออินเดียนปอลิสนอลิสติคคอนี่เลออินเดียนปออเมริก้านออจีตไคนี่อเวดามั่นลอขยายติเวมมาเจตเวดาตระเอริเลอจิกเนทาเอ่อจคาคอลียปาพราทอตระเอริอตาลูตาชวาลูบาเวดาเอ่อเซงเกเลอเลตากิตาเลอเจอคลาติชู วิบลอนเด็กกตีเทวัดาอัสติกนอเลือดอัตโรกับปาเ,าเลือดตากับมาคริโอเพลย์อโอมิิตมามาบุม,มาเป้แต่ขา,า,าคาไม่รีหนอตาลุ่นเด็กี้าอากูด้ตอนนี้นอเมื่อมาเจอวันดาตระเอริเลือดทีกันในท่าน,นี่คือเมื่อบ่านอวิบลอนจิโอติกิวันดาลุยปอนุยชีขวบบดอาสตางขวชีเนี่ยเด้อเอาเวลาที่เราเวลาบ่า,าเลนี่ออ นอเอาว้ในเดอเมเวดานอถืออูไว้ได้เลออินเดียนาโพลิสแล้วก็อเมริกาอ่าะตามาเจนนี่รอตามหรือตามพูมาแล้วอันนั้ก็นี่เาไว้เซกลอยะนอประเทศกอตาตาตาฟูรอนออ่าอาไว้กเาได้จีนใครตยักษลเอออาต่ตอนนี้เดอตามหรือตาพูมาแวนอไม่ไม่เลอเอไเดียตามาเจนนเดอลออะปูคุยนี่ นอดบวยควาลิตปาพรามีบัตรางมาเจเวดาตะลูตาชวาตะเลยใหญ่ในเดเฟลกะลาบะนอวิบลอนในเดตะโกใหญ่บเนอะทอกกะดอเอ่อคือเมลอนอทูอออะโคตะตันดอในเดปากูเคลดกะลาบะดอคือเมลิตะลูตาโคปาลามาเจตะตินพัดดุมะนี่ลอนออ่าจีดุติยอดิบานอเดทสเตทดอเซงกะดิชูนี่ดุเอ่อปลวกจีดีพะอะยะอะโคตะตันดอในเดปาลอ อเวตานิชุนอนเลมเมเอดอร์ช่อทเวมาเจเวดาตระไอรีและอเวมาเวดาอ่าตาตากคุกุซอหรือเปจือคลัทัวนี่ปรากฏหรือชีกเนถ้าอวดาเลออุเวหัตปอนอนเลยอยู่โกกเจือกลาในเดอ่ายูเมเอดอร์ช่อทเวมาเจอเวดาอัตาลุคหรืออเมสังกรดอกติทโธเวดาสิทธิตะเอ่อตะคาละตระกะปาวนนี่เดตึงเสกโลยติสิกณีโล OK, awega possible là bác sĩ và làm việc cho Takiga Doma, nó, các được tin nhắn